ตำนาน ยักษ์วัดแจ้งรบกับยักษ์วัดโพธิ์คือหนึ่งในเรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุดของกรุงเทพ แต่เบื้องหลังนิทานสอนใจเรื่องมิตรภาพแวะการผิดคำสัญญานั้น ซ่อนไว้ด้วยปริศนาที่ลึกซึ้งกว่า มันเป็นเพียงเรื่องเล่าเพื่ออธิบายที่มาของชื่อท่าเตียน หรือแท้จริงแล้วมันคือความทรงจำร่วมของผู้คนในอดีตที่ได้เห็นเหตุการณ์พังทลายครั้งใหญ่บางอย่าง และพลังงานอันเกรี้ยวกราดจากการต่อสู้ในตำนาน ได้ทิ้งอาถรรพ์อะไรไว้บนผืนดินแห่งนี้บ้าง ณสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยา ใจกลางมหานครกรุงเทพ มีสองมหาอารามหลวง ตั้งตระหง่านประจันหน้ากัน ราวกับขุนศึกเฝ้าสมรภูมิ และที่ซุ้มประตูทางเข้า มีสองมหาเทพผู้พิทักษ์ยืนเฝ้าอยู่ ยักษ์วัดแจ้งและยักษ์วัดโพธิ์ พวกเขาคือทวารบาลผู้ศักดิ์สิทธิ์ คือศิลปะอันงดงามที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกต่างมาเยี่ยมชม แต่ตำนานที่ถูกเล่าขานกันมารุ่นสู่รุ่น กลับกระซิบเรื่องราวที่แตกต่างออกไป เรื่องราวของมิตรภาพ การหักหลัง และมหาสงครามที่ทำให้แผ่นดินต้องล่มสลาย แฟ้มคดีนี้ของห้องลับสีแดง จะพาคุณย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของตำนาน เพื่อสืบค้นว่า อะไรคือความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังชื่อท่าเตียน และพลังงานอันเกรี้ยวกราดจากการต่อสู้ในครั้งนั้น ได้ทิ้งอาถรรพ์อะไรไว้ให้เราบ้าง แฟ้มคดีของเราเริ่มต้นด้วยเรื่องเล่าที่คนกรุงเทพคุ้นเคยกันดี ในอดีตกาลนานมาแล้ว ยักษ์วัดโพธิ์ผู้มีกายาสีเขียว และยักษ์วัดแจ้งผู้มีกายาสีขาว ทั้งสองเป็นเพื่อนรักกัน อยู่มาวันหนึ่ง ยักษ์วัดโพธิ์เกิดขัดสนเรื่องเงินทอง จึงได้เดินทางข้ามแม่น้ำมาขอยืมเงินจากยักษ์วัดแจ้งเป็นจำนวน 50 สตังค์ตามตำนาน โดยให้คำมั่นสัญญาว่าจะนำมาคืนในไม่ช้า แต่กาลเวลาผ่านไป ยักษ์วัดโพธิ์กลับทำเฉยเมย ไม่มีทีท่าว่าจะนำเงินมาคืน ยักษ์วัดแจ้งรู้สึกว่าตนถูกเพื่อนรักหักหลัง จึงตัดสินใจข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปทวงเงินคืนถึงหน้าวัดโพธิ์แต่การทวงหนี้กลับกลายเป็นการโต้เถียงที่รุนแรง ไม่มีใครยอมใคร จากคำพูดก็กลายเป็นการลงไม้ลงมือ มหาสงครามระหว่างสองมหาอารามจึงได้ปะทุขึ้น ยักษ์ทั้งสองตนซึ่งมีฤทธิเดชเท่าเทียมกัน ต่อสู้กันอย่างดุเดือด ต้นไม้และบ้านเรือนของผู้คนในบริเวณนั้นถูกเหยียบย่ำทำลายจนพังพินาศ แผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่น จนพื้นที่ทั้งแถบนั้นราบเรียบเป็นหน้ากลอง หรือที่เรียกว่า ราบเตียน ความวุ่นวายครั้งนี้ร้อนไปถึงพระอิศวรผู้เป็นใหญ่บนสวรรค์ พระองค์จึงได้ลงมาพิพากษาและสาปให้ยักษ์เพื่อนรักทั้งสองกลายเป็นหิน ยืนเฝ้าวัดของตนอยู่คนละฝั่งแม่น้ำตลอดกาลเพื่อมิให้ก่อเรื่องเดือดร้อนได้อีก และพื้นที่ที่เคยเป็นสมรภูมิรบนั้น ก็ถูกขนานนามนับแต่นั้นมาว่า ท่าเตียน นั่นคือเรื่องเล่าที่ทรงพลัง แต่ในฐานะนักจดหมายเหตุเราต้องตั้งคำถาม เงื่อนงำที่หนึ่งที่มาของชื่อท่าเตียน คำว่าเตียนที่แปลว่าราบเรียบ นั้นดูจะสอดคล้องกับตำนานอย่างสมบูรณ์แบบ แต่เมื่อเราเปิดแฟ้มข้อมูลทางประวัติศาสตร์ เรากลับพบทฤษฎีอื่นที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นักประวัติศาสตร์บางท่านเชื่อว่าท่าเตียนอาจเพี้ยนมาจากคำว่าห้าเตียน ซึ่งเป็นชื่อเมืองท่าสำคัญในเวียดนาม ที่ชาวจีนแต้จิ๋วอพยพมาค้าขาย หรืออาจหมายถึงท่าเรือของชาวจีนก็เป็นได้ อีกทฤษฎีหนึ่งกล่าวว่า บริเวณนี้เคยเกิดเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่ 4 จนทำให้พื้นที่โล่งเตียนไปจริงๆ ปริศนาจึงเกิดขึ้นว่า ตำนานสร้างชื่อสถานที่ หรือชื่อสถานที่สร้างตำนานกันแน่ เงื่อนงำที่สองบทบาทที่แท้จริงของยักษ์ ตามคติความเชื่อของไทย ยักษ์ที่ยืนเฝ้าซุ้มประตูวัดนั้น มีฐานะเป็นทวารบาล หรือผู้พิทักษ์ศาสนสถานจากสิ่งชั่วร้าย พวกท่านคือผู้ปกป้อง ไม่ใช่ผู้ทำลาย การที่ยักษ์ซึ่งเป็นตัวแทนของความดีงาม จะมาต่อสู้กันเอง เพราะเรื่องเงินเพียงเล็กน้อย จึงดูจะขัดแย้งกับบทบาทหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ของพวกท่าน และเงื่อนงำสุดท้าย อาถรรพ์ที่ตกค้าง ไม่ว่าเรื่องราวจะเป็นจริงหรือไม่ ชาวบ้านและพ่อค้าแม่ค้าในตลาดท่าเตียน ต่างมีความเชื่อและเรื่องเล่าสืบต่อกันมา ทั้งเรื่องเสียงโครมครามปริศนาในยามค่ำคืน หรือเรื่องเงาขนาดมหึมาที่เคลื่อนไหวอยู่ริมแม่น้ำ หลายคนเชื่อว่านี่คือพลังงานที่ตกค้างจากการต่อสู้ คือดวงจิตของยักษ์ที่ยังคงผูกพันกับสถานที่แห่งนี้ หรือนี่เป็นเพียงจินตนาการที่ถูกสร้างขึ้นจากความเก่าแก่และมนต์ขลังของพื้นที่เท่านั้น ท้ายที่สุดแล้ว ตำนานยักษ์วัดแจ้ง รบกับยักษ์วัดโพธิ์ อาจไม่ใช่บันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แต่มันอาจเป็นอุปลักษณ์ที่ชาญฉลาดของคนโบราณ เป็นนิทานสอนใจที่ยิ่งใหญ่ ที่ใช้ตัวละครที่น่าเกรงขามที่สุด มาสอนบทเรียนที่เรียบง่ายที่สุดเกี่ยวกับ มิตรภาพ ความซื่อสัตย์และผลของการผิดคำสัญญา แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไร ทุกครั้งที่เราล่องเรือผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาในยามค่ำคืน และแหงนมองขึ้นไป เห็นเงาตะคุ่มของมหาเทพผู้พิทักษ์ทั้งสอง ที่ยืนนิ่งเงียบประจันหน้ากัน เราก็อดไม่ได้ที่จะตั้งคำถาม ว่าในความเงียบงันนั้น พวกท่านกำลังคิดอะไรอยู่ และพลังงานอันยิ่งใหญ่ที่สถิตอยู่ณที่แห่งนั้น ยังคงส่งผลอะไรกับเราในปัจจุบันบ้างหรือไม่ ปริศนานี้จึงยังคงถูกเฝ้าไว้โดยยักษ์ทั้งสองตนตลอดกาล